แต่ท่านควรจะพิจารณาทางที่ยั่งยืนกว่า คือถึงเวลาเปลี่ยนจากที่ว่าระบบถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า defined benefit เป็น defined contribution ก็คือให้เหมือนกบข.ก็คือว่ายิ่งสะสมมากเงินเกษียณที่ท่านจะได้ก็จะได้มากตามไปด้วย นะครับนี่คือเหตุผลที่ท่านจะสามารถอธิบายกับพี่น้องประชาชนได้ว่าทำไมถึงควรจะต้องขยายเพดานเงินเดือนทำไมถึงต้องเพิ่มเงินสะสมและก็ทำไมต้องเพิ่มขยายเวลาเกษียณเพื่อให้พี่น้องผู้ประกันตนนั้นได้เงินเกษียณมากขึ้น แล้วก็เป็นหลักการที่ว่าไม่เอา ตกให้เป็นภาระของคนรุ่นหลังมาจ่ายให้กับคนรุ่นก่อน ที่เป็นการออกแบบที่ผมคิดว่าผิดพลาดของประกันสังคมในรอบ30ปีที่ผ่านมา สมัยก่อนเขาอาจจะออกแบบไว้ว่าสักวันหนึ่งจะมาเพิ่มทยอยขยายเพดานขึ้น แต่30ปีที่ผ่านมาสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้น ระเบิดเวลาลูกนี้มันก็เลยจะเข้ามาถึงเข้าใกล้งวดทึ่งทุกวันทุกวัน กับเรียนประธานสภาที่เคารพผมวรภพวิริยะโรจน์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมขออภิปรายถึงประกันสังคม ประเด็นสำคัญตรงนี้ครับว่า ผมคิดว่ามันถึงเวลาสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยเข้าใจถึงระเบิดเวลาลูกใหญ่ นะครับที่รอระเบิดอยู่นะครับก็คือประกันสังคมเนี่ยจะถังแตกในอีก30ปีนี้นะครับก็คือล้มละลายใน30ปีข้างหน้า ผมคิดว่ามันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่า คนที่อายุ24ปีนี้ ทำงานส่งเงินเข้าประกันสังคมตลอดชีวิต แต่เมื่อเกษียณแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้เงินเลยสักบาท ผมคิดว่านี่คือใจความสำคัญที่ประกันสังคมเนี่ย ต้องอธิบายกับพี่น้องประชาชน คนที่อายุมากกว่านี้ ก็สะสมไปแต่เงินเกษียณที่จะได้มาก็ได้ไม่ครบ แต่นั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนอายุ24ลงไปนะครับ นี่คือระเบิดลูกใหญ่ที่รอเวลา ให้รัฐบาลใหม่เข้าไปแก้ปัญหา ดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะมาอภิปรายสั้นๆถึงแนวทางว่าเราจะแก้ปัญหาระเบิดลูกใหญ่นี้ยังไงนะครับสิ่งที่ผมอยากเสนอนะครับฝากประกันสังคมไปพิจารณาเข้าใจเองว่าท่านก็กำลังพูดถึงในการเพิ่มเพดานเงินสะสมเพิ่มเพดาน เงินเดือนนะครับหรือว่าเพิ่มขยายเกษียณอายุ ผมว่าอันนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องประเด็นทางออกหนึ่งนะครับแต่ท่านควรจะพิจารณาทางที่ยั่งยืนกว่า คือถึงเวลาเปลี่ยนจากที่ว่าระบบถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า defined benefit เป็น defined contribution ก็คือให้เหมือนกบข.ก็คือว่ายิ่งสะสมมากเงินเกษียณที่ท่านจะได้ก็จะได้มากตามไปด้วย นะครับนี่คือเหตุผลที่ท่านจะสามารถอธิบายกับพี่น้องประชาชนได้ว่าทำไมถึงควรจะต้องขยายเพดานเงินเดือนทำไมถึงต้องเพิ่มเงินสะสมและก็ทำไมต้องเพิ่มขยายเวลาเกษียณเพื่อให้พี่น้องผู้ประกันตนนั้นได้เงินเกษียณมากขึ้น แล้วก็เป็นหลักการที่ว่าไม่เอา ตกให้เป็นภาระของคนรุ่นหลังมาจ่ายให้กับคนรุ่นก่อน ที่เป็นการออกแบบที่ผมคิดว่าผิดพลาดของประกันสังคมในรอบ 30 ปีที่ผ่านมา สมัยก่อนเขาอาจจะออกแบบไว้ว่าสักวันหนึ่งจะมาเพิ่มทยอยขยายเพดานขึ้น แต่ 30 ปีที่ผ่านมาสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้น ระเบิดเวลาลูกนี้มันก็เลยจะเข้ามาถึงเข้าใกล้งวดทึ่งทุกวันทุกวัน นี่คือเหตุผลที่ผมอยากให้ทบทวนว่าถึงเวลาแล้วถ้าท่านจะขยายเพดานเนี่ยไม่ใช่ปรับจาก Defined Benefit ที่แค่เพียงแค่ขยายเพดานเงินสะสมเงินสมทบเพิ่ม แต่ถึงเวลาให้เปลี่ยนเป็น Defined Contribution ที่รัฐบาลการันตีขั้นต่ำ ผมว่าแบบนี้อธิบายพี่น้องประชาชนได้ ว่ารัฐบาลยังการันตีผลตอบแทนที่ได้รับเมื่อยามเกษียณเนี่ยขั้นต่ำอยู่เหมือนเดิม ไม่น้อยไปกว่าเดิมเลย แต่ที่ใครก็ตามที่สะสมเพิ่ม ก็จะได้รับเงินเกษียณเพิ่มขึ้นไปด้วย และผมก็อยากฝากให้พิจารณาถึง โมเดลที่ประเทศสิงคโปร์เขาใช้ครับ ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขามองว่า ให้ ผู้ประกันตนเนี่ยสามารถเลือกใช้เอกชน ก็คือใช้ Provident Fund เนี่ยแทนก็ได้ ให้มันเกิดการแข่งขันครับ เพราะว่าประกันสังคมเนี่ยไม่ได้มีอะไรการันตีนะครับ ว่ากองทุนประกันสังคมจะสามารถเอานำเงินสะสมไปลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนดีที่สุด การเปิดให้เอกชนเข้ามาแข่งขันเนี่ยคือการการันตีครับ ว่าผลตอบแทนที่ผู้ประกันตนจะได้จากการส่งเงินเข้าประกันสังคมเนี่ยจะได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดเพราะมีการแข่งขัน นะครับ ซึ่งแน่นอนด้วยขนาดของท่านเนี่ยท่านยังไงก็คิดค่าใช้จ่ายต่ำกว่าเอกชนอยู่แล้ว แต่การเปิดการแข่งขันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้บริโภคอยู่แล้ว ในขณะเดียวกันจะบอกว่าเงินสะสมที่มากขึ้นจะเอาไปช่วยผ่อนบ้านก็ยังได้ นี่ก็คือโมเดลที่ประเทศสิงคโปร์เขาใช้เพื่อให้ทุกคนมีความมั่นคงในการที่อยู่อาศัยตรงนี้นะครับ แล้วที่จะอยู่อาศัยเมื่อเกษียณแล้วก็จะไปแปลงเป็นเงินบำนาญก็ยังได้ นะครับ นี่คือเรื่องที่ฝากให้ท่านคิดพิจารณาว่าถึงเวลาที่ต้องแก้ไขระเบิดเวลาลูกนี้แล้วครับ ขอบคุณครับ